กใคร ลูกของเราสองคนเองค่ะ เรารับเป็นลูกแล้วค่ะ
หนูแหม่ม สุริวิภาเปิดตัวลูกสาวคนใหม่ น้องแอลลี่ น่ารักน่าชังมากๆ แต่งงานและใช้ชีวิตคู่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันหลายสิบปี แต่ก็ไร้ข่าวดีเรื่องทายาทเหมือนกับคนอื่นเขาสำหรับคู่ของหนูแหม่ม สุริวิภา และสามี บ็อบบี้ โรเบิร์ต โดยต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกคู่รักมาราธอน คู่รักตัวอย่างของวงการบันเทิงที่ครองรักกันมานานกว่า 26 ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่มีเบบีสักที แต่ล่าสุดหนูแหม่มและบ็อบบี้ก็ได้ตัดสินใจรับเลี้ยงเด็กพร้อมทั้งเปิดตัวเป็นลูกสาวครั้งแรก โดยตั้งชื่อไว้ว่าน้องแอลลี่ หน้าตาน่ารักน่าชังมาก แถมมีความน่าคล้ายกับบ็อบบี้อีกด้วย
Baby happy ดึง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  วันนี้เอา baby แอลลี่ออกมาโยคะข้างนอก 5 นาที แขนยาวใช่ลูก หลายคนกำลังงงใช่ไหมคะว่านี่คือลูกใคร ลูกของเราสองคนเองค่ะ เรารับเป็นลูกแล้วค่ะ เข้ามาหาเราในบ้านเลยค่ะ เขาเกิดในบ้านเราเขา หน้าทำหน้าเหมือนบ๊อบบี้อ่ะ ทำไมหนูทำหน้าเหมือนบ๊อบบี้อ่ะ ฮัลโหล
ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ